หนึ่งอย่างที่พลอยชอบมากเกี่ยวกับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะคะ ก็คือว่าทุกคนเคารพสิทธิความคิดเห็นของกันและกันค่ะ อย่างวันนี้พลอยแบบว่าอยากกินข้าวเองที่บ้านอยากกินคนเดียว <laughs> เพราะวันนี้มีกิจกรรม Zoom Society นะคะที่จัดให้กับนักเรียนก็เลยอยากจะโฟกัสที่เนื้อหาการสอนนะคะ อยากจะมีสมาธิกับเรื่องที่ทำนะ ดังนั้นเนี่ยพลอยก็เลยบอกแฟนว่าวันนี้ไม่ไปกินข้าวบ้านแม่นะ แฟนก็โอเค คุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งแฟนก็เข้าใจว่าแบบเรามีสิ่งที่ต้องทำแล้วเขาก็ไม่ได้แบบอ๋อมากินด้วยกันมากินด้วยกันอย่างเงี้ยไม่มีการตื้ออะไรทั้งนั้นนะคะ ก็เขาเคารพการตัดสินใจของบุคคลแต่ละคนค่ะ และที่เด็ดก็คือว่าเวลาที่มีประเด็นอะไรบางอย่างเนี้ยแล้วแบบครอบครัวไม่เห็นด้วยอ่ะอย่างเช่น คุณพ่อบอกอย่างนี้อ่ะแม่บอกอีกอย่างนึงลูกบอกอย่างนึงทุกคนอ่ะสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างแบบเต็มที่เต็มที่คือบางทีก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ ทางด้านความคิดเห็นเนาะเพราะต่างคนต่างพูดต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นของตัวเองอ่ะแรกเราก็แบบงงไม่ชิน <laughs> แล้วก็เงียบแล้วก็ฟังอย่างเดียวนะคะตอนหลังๆก็มีแสดงความคิดเห็นออกมาบ้าง ซึ่งบางทีก็ตรงกับเขาบางทีก็ไม่ตรงนะคะ แต่ว่ามันเป็นการฝึกนิสัยที่แบบฉันไม่จำเป็นจะต้องเห็นด้วยกับทุกอย่างที่คนพูดอ่ะ แล้วใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเราพูดนะคะ หรือคนอื่นๆ นอกครอบครัวเราพูดอ่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบเห็นด้วยทุกครั้ง และเราสามารถที่จะไม่เห็นด้วยได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในวงสนทนาคืออะไรรู้ไหมคือเราอ่ะห้ามเงียบ เราควรจะแสดงความเห็นของเรา ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เราต้องอ้าปากพูดค่ะ เป็นตัวอย่างของประเทศที่